เหลือกี่คนอ่ะเหลือคนเดียวเหลือเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ใครอยาก ดันแรงแต่แรงกับ daddy ก็รอก่อนนะ เดี๋ยว daddy หนึ่งหนึ่งก่อนมีคนดูซื้อมา donate พี่ได้นะ donate พี่ได้ ใครมีไบโพเลอร์ก็ฝาก donate หน่อย ตอนนึงพี่ขยับสายนี่ก่อน อุ้ย
First blood.
เกินไปเป้า บางที โคตรตึง ตึงเกินไปเปล่า ไม่เสียงสะดุด ไปเอาตัวเขาเฉยเลย
First blood.
เฮ้ย เวอร์ เวอร์ไป คนใน clan นี้แบบทำให้พี่แบบ ชมได้มีไม่มีไม่กี่คนนะบอกก่อน คน test อะ มีประมาณไม่ถึงห้าคนอะ คน test แบบเวอร์เวอร์ เอาที่พี่สร้างห้องด้วยแบบเวอร์เวอร์โอ้โหมีไม่กี่คนอะ
First blood.
โอ้ระยะจูบได้อยู่ แดงโล่แล้วจะจูบ อย่างน้อยก็ได้สักหัวครับน้องๆ <laughs> แดดดี้ก็ได้สักหัวนะแดดดี้อ่ะ มันฟุกมันฟุก แดดดี้ไม่ได้โปรนะแดดดี้ไม่ได้โปร เดี๋ยวผมมา ปัง อ่ะ ไหนวะ
First blood.
แดงนะ ว่าแต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่เปิดเฟซเฟซใครอ่ะ อ๋อเฟซคนในแคนฮัลโหล ทำไมชอบเหรอ เฟซน้องจูจูพี่ ไม่พูดได้ไม่เคยตายแล้วทำไมต้องแพ้อย่างนี้ <laughs> ทำไมอ่ะแดดดี้ทำอะไรให้แพ้เหรอ แดดดี้ก็ไม่ทำอะไรผิดเลย หรือว่าแดดดี้ทำอะไรผิดเหรอ เฮ้ยแหลกแหลก แหลกอะ โอ้ต้องง้ออ่ะ แดดดี้ทำแดดดี้ทำไม่ผิด
First blood.
โอ้ โคตรเวอร์อะ ไม่ได้ดันเลยอะ ถ้าดันน่าจะได้อยู่ เกมนี้ขอดันหน่อย อ่าระยะไกลด้วย <laughs> หน้าแดงแล้วหน้าแดงทำไมอ่ะ แดดดี้ทำอะไรผิด หึ แค่แดดดี้อะดี เออเออเออกดผิด เฮ้ยกดไม่ผิดเฉยกดไม่โดน ไม่พูดว่าปัง ดันหน่อยละกัน แบบดูดูอะ ดูดูอะ
First blood.
หืม พี่รู้ป่ะผมอายุเท่าไหร่ <laughs> อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ สิบสองอ่ะ เด็กสมัยนี้มันเล่นเก่งจะตาย ถ้าไม่เจอสังคมเกมห่วยๆนะ เด็กเด็กสมัยนี้มันก็รุ่งอยู่ ว่าส่วนใหญ่เห็นคนเทกับพี่อายุสิบสองไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครอ่ะ แม่เสียงโคตรหลอนเลย ใครวะ เฮ้ยตกใจหมดเลย
เสียงมนุษย์ครับเสียงมนุษย์
เฮ้ยอัดคลิปอยู่ฮัลโหล เสียงเขาแป๊บนึง เฮ้ยจะแพ้คนดูอ่ะ
ลองอัดคลิปลองอัดคลิป
ใครพูดวะ หนึ่งหนึ่งอยู่ฮัลโหล
First blood.
เกือบแพ้ เสียงพี่หล่อจัง <laughs> เวอร์ไป มันไม่ขนาดนั้นใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามกดแชร์พี่หน่อยนะ กดที่หน้าจอหนึ่งทีแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รูป มีอักษรชี้ออกกดให้พี่หน่อย กดแชร์ยิ่งแชร์ยิ่ง Facebook พี่ยิ่งแบบรักเลยอ่ะเออ นะรักคนดูครับผม ไม่มีไม่มีไม่มีครับผมไม่มีไม่มี ทรงสาวอะไรไม่มี ไม่เคยมีครับผมไม่เคยมีนะ อุ้ย ฟ็อกเซเลโม แหลกจังเฮ้ย อุ้ยก่อนจะแตก เกิดไปก่อนจะแตก อัดตัวยับเลย โอเคขอบคุณน้องจูนะ
First blood.
อุ้ย <laughs> ตัวแตก <laughs> ตัวแตกเลย เกินไปเป้า ตัวพี่แตกเลยอ่ะอืมมีเตือน ตัวแตกเลยเกินไปเป้า <laughs> โทษพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ขำๆขำๆอันนี้เทคแคนหรือว่ามาเล่นอะไรกับพี่เนี่ยสร้างห้องเล่นปกติเหรอ ตอนนี้แคนพี่ก็รับจำนวนคนนะ ถ้าพี่ดันทัวร์อยู่พี่ชวนน้องจุ๊มเล่นด้วยดีกว่า อยากอยากเล่นกับน้องสาว มาละน้องโชคครับผมว่าไงว่าไงน้องโชค เอ้ยมาดิมาดิ อยู่ไหนอะ น้องมันหลุดเหรอ เอฟ ซี อ๋อขอบคุณครับผมครับ เอฟ ซี ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมทุกคนนะ โอ้โอ้โอ้
First blood.
เฮ้ยเกิดไป ฮัลโหล เดี๋ยวเข้าอ่ะ แต่อายุต้องเท่าไหร่พี่ไม่ซีเรียสเรื่องอายุขอแค่เป็นแบบคนในครอบครัวแบบอยู่ด้วยกัน ไม่กวนอะเออรับหมด อ่อนให้เขาหน่อยละกันเลเอ็มห้าร้อยไม่ใช่อะไรหรอกตังค์ไม่พอ <laughs> อืม อืม <laughs> ขอเท่ นะ
โอ้โหเกินจะโดนตบเจ็ดสามมันไม่ได้นะ
มาเล่นเองเปล่ามาเล่นเองเปล่า หัวบินอะ
ได้ได้ได้
โดนโดนเด็กมหกอะ
โอ้โห อยากเจออยากเจออยู่
น้องเล่นในมือถือโคตรคมอะ โหนี่ได้อะ
ผมก็เล่นในมือถือฮัลโหล
ปึ้งจากนั้นก็ยิงหัวน้องเขาได้วะดีกว่าไม่ได้สักหัว อุ้ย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 กรอบคือแตกเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกรอบแตกเฮ้ย ปั้ง ทำไมหนูบอกหนูจะแตกเหรอ เฮ้ยอ่อนให้พี่เด้ง อุ้ยอุ้ยเฮ้ยก่อแตกเลยเฮ้ย กูอัดตัวจัดเลยอะอะไรอะกลัวแพ้เหรออัดตัวน่ะ อะไรอะให้เหรอ
First blood.
โอ้เจ็ดสามเรียบร้อย ไหนคนไหนคนไหนที่โดเนทมาที่เมื่อกี้มามามา ขอบคุณคนติดตามครับผม ผมอยากเข้าโอเคโอเค อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะถ้าว่ามันมันมีกิจกรรมเปลี่ยนชื่ออยู่อย่าลืมเปลี่ยนชื่อด้วย อย่าลืมลองมา เฮ้ยเน็ตพี่เป็นไร เอ้ยเน็ตเน็ตดีเวอร์ อัดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนละกัน